故事好像有点可爱，收到你的微信立马变成乖乖。哦，嘴巴接起你就一个电话打过来。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาพบกันในหัวข้ออสมการพหุนามตัวแปรเดียวนะคะ ซึ่งอสมการที่มีตัวแปร x อะค่ะจะเป็นประโยคเปิดนะคะ แล้วก็กล่าวถึงการไม่เท่ากันเนาะคำว่าอสมการก็คือไม่ใช่สมการค่ะ อันนี้คือเครื่องหมายอสมการเนาะมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาเรียกว่าเครื่องหมายอสมการ ส่วนสมการที่เราเรียนผ่านมาคือจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่เท่ากับก็คืออสมการเช่นเดียวกันนะคะ คือการไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ เมื่อเรานำจำนวนจริงมาแทนตัวแปรในอสมการนะคะ จะได้อสมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ แล้วแต่ตัวแปรที่มาแทนนะคะ ซึ่งเซตคำตอบของอสมการนะคะที่มีตัวแปร x หมายถึงเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนจริง โดยที่นำจำนวนจริงเหล่านั้นนะคะมาแทนนะคะ แล้วทำให้อสมการนั้นเป็นจริง เช่น ครูยกตัวอย่าง x มากกว่า ห้า ใช่ไหมคะ ถ้าครูแทนด้วย สอง สอง มากกว่า ห้า อันนี้เราก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นเท็จ ถูกไหมคะ แต่เซตคำตอบของอสมการนะคะ ต้องเป็นตัวที่มาแทนแล้วทำให้เป็นจริงเท่านั้นนะคะ x มากกว่า ห้า ตัวที่มาแทนเป็นได้เยอะเลยนะคะ อาจจะ หก ก็ได้ เจ็ด ก็ได้ แปด ก็ได้ ไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นทศนิยมก็ได้เนาะ ที่อยู่ในจำนวนจริงนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ในเรื่องอสมการนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการคูณหรือว่าการหารทั้งสองข้างด้วยเลขลบนะคะ ปกติเรื่องสมการการคูณอ่ะ เช่น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สาม ใช่ไหมคะ ถ้าครูคูณลบหนึ่งก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับลบสาม มันก็ไม่มีผลต่อสมการนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาดูว่าถ้าคูณเข้าไปในเครื่องหมายอสมการแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันต้องกลับเครื่องหมายค่ะ จากน้อยกว่าก็จะเป็นมากกว่านะคะ จากมากกว่าเท่ากับก็จะเป็นน้อยกว่าเท่ากับนะคะ และก็การย้ายข้างด้วยค่ะ ถ้าย้ายเลขลบจากคูณไปหาร หรือว่าจากหารไปคูณก็ต้องกลับเครื่องหมายเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามันทำยังไงค่ะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ จงหาเซตคำตอบของอสมการนะคะ แล้วก็ย้ายข้างธรรมดาค่ะ ให้ตัวแปร x อยู่ทางด้านซ้าย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง น้อยกว่า เจ็ด เอ็กซ์ บวกสี่ นะคะ ซึ่งวิธีที่หนึ่งคือครูจะไม่คูณลบเข้าหรือว่าไม่ ไม่ย้ายนะคะ ที่มันเป็นติดลบเนาะ จะเป็นลบหนึ่งลบสี่ค่ะ เจ็ด x ลบสอง x ย้ายข้างนะคะ เอา x ที่มันน้อยกว่าไปหาที่มากกว่านะคะ ก็เป็นลบห้าน้อยกว่า ห้า x ย้ายห้าจากตัวนี้ค่ะ ย้ายมาหารนะคะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งน้อยกว่า x แล้วก็กลับค่ะ เอา x ไปอยู่ด้านซ้าย เอาลบหนึ่งมาอยู่ด้านขวาสลับนะคะ กลับไป พลิกกลับไปเป็น x มากกว่าลบหนึ่ง นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ คือเราไม่ได้คูณลบเข้าเลยเนาะ อ่า แล้วก็ไม่ได้ย้าย ย้ายลบมาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูค่ะ อีกวิธีหนึ่งค่ะ ถ้าจะย้าย x จากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะคะ สอง x ลบหนึ่ง น้อยกว่า เจ็ด x บวกสี่ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องยึด x ไปอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ดีเนาะ ก็ย้ายไปเลยนะคะ ในกรณีนี้ก็เป็น สี่ บวกหนึ่ง ก็จะเป็นลบ ห้า x ค่ะ น้อยกว่า ห้า เราย้ายค่ะ ลบห้าค่ะ ไปหารฝั่งนี้ค่ะ ได้เป็น x มากกว่า ลบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะกลับเครื่องหมายนะคะ เนื่องจากตัวที่เราเอามาหารนะคะ ติดลบ ใช่ไหมคะ ตามคอนเซปต์ที่บอกเลยค่ะ ไม่ว่าจะคูณหรือว่าจะย้ายไปคูณย้ายไปหาร จะต้องกลับเครื่องหมายเสมอนะคะ อ่า ทีนี้ได้คำตอบเหมือนกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งหรือว่าวิธีที่สองนะคะ เลือกได้หมดเลยตามถนัดนะคะ เราก็จะนำคำตอบอะค่ะ มาเขียนบนเส้นจำนวนนะคะ ก็คือลบหนึ่งมากกว่าค่ะ โปร่ง เพราะว่าไม่ ไม่ใช่มากกว่าเท่ากับ หรือว่าน้อยกว่าเท่ากับนะคะ ไม่มีเท่ากับก็เลยโปร่ง แล้วไปทางขวาค่ะ เพราะว่ามากกว่าลบหนึ่ง เวลาเราตอบบนเซตคำตอบของอสมการนะคะ ก็จะเป็นลบหนึ่งจนถึง infinity ค่ะ เป็นเปิดนะคะ เพราะว่าเป็นโปร่งเนาะ ตรงนี้เป็นโปร่งก็จะเป็นเครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเปิด อ่า ต่อมาค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ ย้ายเหมือนกันค่ะ ครูย้าย สอง x ทางขวาไปลบทางซ้ายค่ะ น้อยกว่า สี่ บวกหนึ่ง นะคะ สอง x ลบ สอง x หายหมดเลยค่ะ เป็นศูนย์น้อยกว่าห้า อ้าว x หายหมดใช่ไหมคะ ทำยังไงเราต้องมาดูค่ะ ในกรณีนี้ค่ะ ถ้า x หายหมด เราต้องมาดูว่าตัวนี้ค่ะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ศูนย์น้อยกว่าห้า เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ตอบได้คือเป็นได้หมดเลยค่ะ เอาตัวไหนมาแทนในอสมการตรงนี้ค่ะ ก็เป็นจริงทุกกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบของอสมการก็คือจำนวนจริงหรือว่าลบ infinity จนถึง infinity ค่ะ ตอบแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีที่เราย้ายมาลบแล้วก็ตัว x หายไปหมดเลยนะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ เช่นเดียวกัน ครูก็จะย้ายลบ x จากฝั่งขวานะคะ ไปฝั่งซ้าย เป็นลบ x บวก x มากกว่าเท่ากับย้ายสองค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไปฝั่งขวานะคะ เป็นสี่จากบวกสองเป็นลบสองได้เป็นศูนย์มากกว่าเท่ากับสองค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ย้ายปุ๊บหายหมดค่ะ x หายหมดเลย ทำให้เราต้องมาดูว่าสมการตัวนี้ค่ะ อ่ะ สมการตัวนี้เป็นจริงไหมนะคะ สรุปว่าศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับสองเป็นเท็จนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบใดเลยค่ะที่มาแทนตัวเนี้ยแล้วมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ทำให้เราตอบว่าเซตคำตอบของอสมการข้อนี้ค่ะ คือเซตว่าง โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ ที่อยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อกับต่อต่อกันนะคะ ซึ่งเราจะแยกได้เป็นตัวหน้าเนาะ พี เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ คิว เอ็กซ์ นะคะ และเชื่อมด้วยและนะคะ คิว เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ เราก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆค่ะ เป็นสองส่วนนะคะ อ่า ซึ่งเซตคำตอบของอสมการนะคะ ก็คือ intersection ค่ะ ของเซตคำตอบของอสมการทั้งสองเนาะ เราจะแยกหาเป็นสองส่วน เอาส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองกันมาเชื่อมกันด้วยและนะคะ อ่า คือส่วนที่มันซ้ำกันของคำตอบนั่นเอง ก็จะเป็นคำตอบของอสมการรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ x ลบหนึ่งน้อยกว่า สอง x ลบสอง เชื่อมด้วยและนะคะ สอง x ลบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวกสี่ค่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาทำส่วนที่หนึ่งก่อนนะคะ ครูก็จะย้ายฝั่งขวาค่ะ สอง x นะคะ ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ จากบวก สอง x ก็จะเป็นลบ สอง x ค่ะ น้อยกว่าลบสองบวกหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ x ลบ สอง x ได้ลบ x ค่ะ น้อยกว่าลบหนึ่งค่ะ ทีนี้ x ติดลบค่ะ เราต้องย้ายลบหนึ่งมาหารนะคะ หรือว่าคูณลบหนึ่งเข้าตลอดก็ได้ ก็จะเป็น x เครื่องหมายต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะย้ายลบหรือว่าคูณลบเนาะ จากน้อยกว่าเป็นมากกว่าค่ะ คูณเข้าไปที่ลบหนึ่งค่ะ ก็ได้เป็นหนึ่งนะคะ อ่ะ เราได้แล้วค่ะ ส่วนที่หนึ่ง เรามาดูส่วนที่สองค่ะ ย้าย x มาฝั่งซ้ายเหมือนกันค่ะ สอง x ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่บวกสองนะคะ ลบกันได้ x ค่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับหกค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราได้มาสองตัวแล้วนะคะ นี่คือคำตอบของอสมการทั้งสองตัวนะคะ ทีนี้จะหาเซตคำตอบของอสมการทั้งหมดค่ะ เราก็ต้องนำคำตอบแต่ละตัวค่ะ มา intersection กันนะคะ แล้วก็จะนำตัวเลขมาเขียนบนเส้นจำนวน เรียงจากน้อยไปมากก็คือ หนึ่ง แล้วก็ หก นะคะ x มากกว่า หนึ่ง ค่ะ เป็นโปร่งเนาะ เพราะว่าเครื่องหมายเป็นมากกว่าไม่มีเท่ากับนะคะ ไปทางขวาค่ะ ต่อไปค่ะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ หก นะคะ ต้องทึบค่ะ ทึบ ไปทางซ้ายนะคะ น้อยกว่า อ่า เรามาดูส่วนที่มันซ้อนทับกันนะคะ หรือว่า intersect กันคือส่วนนี้ค่ะ เราก็ได้ว่าตรงนี้ค่ะ มันต้องเป็นปิดทั้งคู่เนาะ มันถึงจะเป็นปิดนะคะ ก็เลยได้ตรงนี้เป็นโป่งเนาะ มันไม่ซ้ำกัน ตรงนี้ค่ะ เป็นปิดทั้งสองเลยค่ะ ก็จะเป็นปิดนะคะ อ่า ถ้าตรงเส้นเขาถือว่ามันเป็นปิดนะคะ คือเอานะคะ คำตอบที่เอา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบเป็น เปิด หนึ่ง ถึง หก แล้วก็ปิดนะคะ นี่คือเซตคำตอบของอสมการแบบเป็นช่วงนะคะ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะ แล้วก็นำคำตอบอะค่ะ มาเขียนบนเส้นจำนวน ดูส่วนที่มันซ้อนทับกันนะคะ ถ้าอสมการตัวไหนที่ไม่มีซ้อนทับกันเลย แสดงว่าเป็นเซตว่างนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการหาเซตคำตอบของอสมการดีกรีสองนะคะ ตัวแปรเดียวเมื่อกี้ที่เราเรียนผ่านมาเป็นดีกรีหนึ่งเนาะ คือไม่มีกำลังนั่นเองนะคะ อันนี้คือจะเป็นกำลังสองนะคะ ทำโดยการจัดรูปของอสมการค่ะ ให้ข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะเป็นศูนย์ แล้วแยกตัวประกอบอีกข้างหนึ่งนะคะ หรือว่าจัดให้อยู่ในรูปผลคูณหรือผลหารเนาะ แล้วก็พิจารณาตัวประกอบอะค่ะ ว่าแต่ละช่วงอะอยู่ในช่วงใดที่ทำให้อสมการเป็นจริงนะคะ เหมือนกับเราแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นสองวงเล็บอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วด้านหนึ่งก็จะเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งไอ้ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าค่าวิกฤตนะคะ คือตัวประกอบที่ทำให้อสมการตัวนี้ค่ะเป็นศูนย์เนาะ อ่า ซึ่งค่าวิกฤตของตัวประกอบใดอะค่ะ คือค่าของตัวแปรที่ทำให้ตัวประกอบนั้นเป็นศูนย์ แล้วก็จะนำไปพลอตกราฟนะคะ ซึ่งในเรื่องอสมการนะคะ เราจะนำค่า x ที่ได้ หรือว่าค่า ซี หนึ่ง ซี สอง นี่แหละค่ะที่ได้นะคะ ไปพลอตบนเส้นจำนวน โดยที่ค่า x ที่ได้ค่ะ จะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็นหลายๆช่องนะคะ จากนั้นช่องขวาสุดอะค่ะ ให้ใส่เครื่องหมายบวกลงไป นะคะ เหมือนกับอ่าได้คำตอบมาเนาะ ได้เป็นหนึ่งกับสองใช่ไหมคะ เราขวาสุดอะค่ะ ให้เป็นบวก แล้วช่องซ้ายถัดมาให้เป็นลบ ช่องถัดไปก็เป็นบวกสลับกันไปค่ะ โดยจะยึดขวาสุดตรงนี้เป็นบวกเสมอนะคะ แล้วก็ลบบวกลบสลับกันไปนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆจนครบค่ะ อ่า ทีนี้ที่สำคัญค่ะ ถ้าเครื่องหมายของอสมการเป็นมากกว่าศูนย์นะคะ ให้นำช่วงที่ที่มีเครื่องหมายบวกอะค่ะ ไปตอบ ถ้าเครื่องหมายของอสมการน้อยกว่าศูนย์ ให้นำช่วงที่มีเครื่องหมายลบไปตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไง มาดูตัวอย่างที่สามนะคะ จงหาเซตคำตอบของอสมการค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราก็จะแยกตัวประกอบนะคะ สองวงเล็บเนาะว่าอะไรคูณกันแล้วได้สองนะคะ บวกกันได้ลบสาม อ่ะ หนึ่งคูณสองค่ะ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบกับลบใช่ไหมคะ อ่า ลบหนึ่งคูณลบสองได้สองบวกกันก็ได้ลบสามนะคะ พอได้เสร็จแล้วค่ะ ไอ้ค่าวิกฤตนั้นคืออะไร ก็คือค่าที่มาแทนแล้วเป็นศูนย์ ตรงนี้ค่ะ จะแทนอะไรแล้วเป็นศูนย์ก็ต้องแทนหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าวิกฤตคือหนึ่งค่ะ ตัวถัดไปค่ะ จะแทนอะไรแล้วทำให้ทั้งหมดเนี้ยค่ะเป็นศูนย์ ก็คือต้องแทนสองนะคะ พูดง่ายๆก็คือการเอาตัวนี้ค่ะ กลับจากลบเป็นบวกมาเขียนนะคะ มันคือค่าวิกฤตนั่นเอง แล้วนำค่าวิกฤตอะค่ะ ไปเขียนบนเส้นจำนวนค่ะ มีหนึ่งกับมีสองเรียงจากน้อยไปมากนะคะ แล้วเครื่องหมายที่บอกนะคะ ก็คือจะเอาบวกไว้ขวาสุดค่ะ ทางซ้ายสลับค่ะ เป็นลบ ต่อไปก็เป็นบวกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกราฟนะคะ น้อยกว่าค่ะ น้อยกว่าเราจะตอบที่ช่วงลบนะคะ แล้วไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับด้วย เป็นน้อยกว่าเฉยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเปิดค่ะ เปิดหรือว่าโปร่งนะคะ แล้วก็ลากเข้าหาช่วงลบค่ะ คือช่วงนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ คำตอบนะคะ ของอสมการนี้ค่ะ ก็คือช่วงเปิดหนึ่งถึงสอง แล้วก็เปิดค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราลองมาดูข้อที่สองนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่า เราทำการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องย้ายข้างอะไรนะคะ อะไรคูณกันได้ลบสี่นะคะ บวกกันได้สาม ก็คือลบหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่ใช่ไหมคะ คูณกันได้ลบสี่ บวกกันได้สาม อ่า ลบหนึ่ง แล้วก็บวกสี่นะคะ โอเคนะ อันนี้คือเรื่องเดิมเนาะ เราต้อง ลองเช็คดูนะคะ อันนี้ก็เป็นลบ x อันนี้ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ นะคะ จับบวกกันได้ สาม เอ็กซ์ เช็คเท่ากันตรงกับพจน์กลางพอดี โอเคนะคะ เป็นเรื่องเดิมนะคะ เราต้องกลับไปทบทวนเนาะ ทีนี้ค่ะ ค่าวิกฤตค่ะ ที่ครูบอกไปค่ะ ก็คือตัวตรงข้ามใช่ไหม หรือว่าตัวที่เอามาแทนแล้วทำให้ตัวนี้ค่ะ เป็นศูนย์นะคะ ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง จากบวกสี่ก็ต้องกลับเป็นลบสี่ค่ะ แต่เวลาเราเอามาเขียนบนเส้นจำนวนเราจะเรียงนะคะ จากน้อยไปมากเป็นลบสี่แล้วก็หนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ การใส่เครื่องหมายนะคะ บวกขวาสุดค่ะ สลับไปลบแล้วก็บวกนะคะ ยังเป็นโปร่งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มากกว่าเท่ากับเนาะ เป็นมากกว่าปกตินะคะ เป็นโปร่ง อ่า ทีนี้ค่ะ เรามาดูค่ะ มากกว่า ต้องตอบในช่วงบวกนะคะ แล้วก็ลากไปค่ะ ลากไปที่ช่วงบวก ตรงนี้เป็นลูกศร แล้วก็ต้องเป็นลูกศรนะคะ ดูเส้นจำนวนเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำมาตอบค่ะ ก็คือลบ infinity ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลูกศรถึงลบสี่เปิด union เปิดหนึ่งจนถึง infinity ค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูในกรณีที่เป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ หรือว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะนะคะ แต่ให้รวมจุดบนเส้นจำนวนไปในคำตอบด้วย ก็จะเป็นทึบนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆคือให้ใช้จุดทึบแทนที่จะเป็นจุดกลวงใช่ไหมคะ หรือว่าเปิดเนาะ มันเรียกได้หลายแบบเลยนะคะ ยกเว้นตัวส่วนค่ะ จำไว้นะคะ ตัวส่วนค่ะ จะห้ามทึบเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ในตัวอย่างข้อที่สามค่ะ x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะคะ ส่วนด้วย x ลบสี่ ด้านขวาเป็นศูนย์แล้วค่ะ แสดงว่าเราก็แค่แยกตัวประกอบของด้านบนนะคะ ให้เป็นสองวงเล็บ อะไรคูณกันได้สามบวกกันได้ลบสี่นะคะ ก็คือลบหนึ่งกับลบสามนะคะ คูณกันได้สามแล้วก็บวกกันได้ลบสี่ข้างล่างก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องทำอะไร เราก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้คือแยกตัวประกอบแล้วก็มาดูค่าวิกฤตกันเลยค่ะ ค่าวิกฤตก็คือแต่ละตัวเนาะ จากลบหนึ่งเป็นอะไรที่เอามาที่เอามาแทนแล้วกัน x ลบหนึ่งนะคะ แล้วเป็นศูนย์ ก็คือที่ครูบอกว่าลบหนึ่งก็กลับมาเป็นหนึ่งนะคะ ก็เลยจะได้เป็นค่าวิกฤตคือหนึ่ง จากลบสามเป็นสาม จากลบสี่เป็นสี่ค่ะ เอาตัวส่วนมาด้วยนะคะ เอามาหมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาเขียนนะคะ บนเส้นจำนวนค่ะ เรียงจากน้อยไปมาก หนึ่ง สาม สี่ นะคะ ใส่เครื่องหมายค่ะ เหมือนเดิมบวกขวาสุดค่ะ ซ้ายเป็นลบ บวก ลบสลับกันไปค่ะ จนสุดนะคะ ทีนี้ค่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ใช่ไหมคะ ปกติมันจะเป็นปิดเนาะ ถูกไหมคะ หรือว่าใช้จุดทึบตามที่บอกนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าตัวส่วนนะคะ ห้ามใช้จุดทึบ ใช่ไหมคะ ส่วนห้ามทึบ เพราะว่ามันจะเป็นทึบไม่ได้ค่ะ เพราะว่า x ลบ x เท่ากับสี่อะค่ะ จะทำให้ ตัวหารนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นศูนย์ ดังนั้นคำตอบ x ต้องไม่เท่ากับสี่ค่ะ พูดง่ายๆคือตัวส่วนใช่ไหมคะ ห้ามทึบนั่นเอง ส่วนห้ามทึบนะคะ ในกรณีที่เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ มีเท่ากับด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทึบหมดเลยค่ะ ยกเว้นส่วนนะคะ อ่า หนึ่งก็ทึบเนาะ เพราะเป็นเท่ากับใช่ไหมคะ สามก็ทึบ แต่ส่วนห้ามทึบเนาะ ส่วนห้ามทึบนะคะ ส่วนก็คือสี่ สี่ก็จะเป็นโปร่งนะคะ แล้วเราจะลากเส้นค่ะ ซึ่งน้อยกว่านะคะ ต้องไปทางลบ อ่า ตรงนี้ค่ะ จากนี่ถึงนี่ค่ะ เป็นลบ แล้วก็หนึ่งไปทางซ้ายเลยค่ะ ตามเส้นจำนวนไปเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบค่ะ ก็คือลบ infinity จนถึงหนึ่งปิดนะคะ union ปิดสามจนถึงสี่เปิดนะคะ นี่ก็คือคำตอบค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูข้อที่สี่นะคะ ถ้าเหมือนกันเลยค่ะ ด้านขวาเป็นศูนย์แล้วเนาะ แสดงว่าไม่ต้องย้ายข้างอะไรนะคะ เราก็ทำการแยกตัวประกอบค่ะ ของตัวบน ข้างล่างเป็น x ลบสี่เหมือนเดิมค่ะ มากกว่าศูนย์ อะไรคูณกันได้สามบวกกันได้สี่ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ หนึ่งคูณสามใช่ไหมคะ ได้สามบวกกันก็ได้สี่นะคะ แล้วเราก็มาเขียนค่าวิกฤตค่ะ ก็คือจากบวกหนึ่งนะคะ ก็ต้องเป็นลบหนึ่งเนาะ กลับเลยแล้วกันนะคะ จากบวกสามก็ต้องเป็นลบสาม จากลบสี่ต้องกลับมาเป็นสี่นะคะ มีสามตัว เราก็จะนำมาเขียนโดยเรียงจากน้อยไปมากนะคะ บนเส้นจำนวน จะได้เป็นลบสาม ลบหนึ่ง แล้วก็สี่นะคะ เครื่องหมายเหมือนเดิมค่ะ บวกขวาสุด อ้าว ซ้ายเป็นลบสลับกันไปค่ะ ลบ บวก ลบจนสุดนะคะ มาดูค่ะว่าเป็นมากกว่าเฉยๆใช่ไหมคะ ถ้ามากกว่าเฉยๆค่ะ ให้เป็นโปร่งค่ะ ไม่ต้องไปดูเลย เพราะว่าส่วนมันก็ไม่ทึบอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นโปร่งเลยนะคะ อ่า ไม่เอาเนาะ มากกว่าเฉยๆ แล้วทีนี้ค่ะ มากกว่าค่ะ ตอบช่วงบวกค่ะ เราก็ลากไปค่ะ สี่ไปทางขวานะคะ แล้วก็ลบสามมาจนถึงลบหนึ่ง เราก็ตอบได้เลยค่ะ เปิดลบสามถึงลบหนึ่งเปิด ยูเนียนเปิดสี่จนถึง infinity ค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูกันในข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้ก็จะเริ่มด้านขวาเนาะ จะไม่เป็นศูนย์แล้วนะคะ มาดูในกรณีนี้นะคะ ด้านขวามีตัวเลขเราต้องย้ายด้านขวาไปด้านซ้ายให้หมดนะคะ ให้ด้านขวาเป็นศูนย์นะคะ เราก็จะย้ายลบหนึ่งค่ะ อ่า ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ จากย้ายจากลบหนึ่งเป็นบวกหนึ่งค่ะ มากกว่าศูนย์นะคะ ทำส่วนให้เท่ากันค่ะ เรื่องเศษส่วนพหุนามใช่ไหมคะ จำได้หรือเปล่า เราก็ส่วนร่วมก็คือ x ใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่มีส่วนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณ x นะคะ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นได้เป็น x กำลังสองลบสิบสองบวก x มากกว่าศูนย์นะคะ เราเรียงดีกรีค่ะ x กำลังสองบวก x ลบสิบสองค่ะ ส่วน x นะคะ มากกว่าศูนย์ค่ะ ข้างบนค่ะ ต้องทำการแยกตัวประกอบค่ะสองวงเล็บเลยนะคะ อะไรคูณกันได้ลบสิบสองบวกกันได้หนึ่ง ก็คือบวกสี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบสามเนาะ อ่า คูณกันได้ลบสิบสองแล้วสี่บวกกับลบสามก็ได้หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราแยกตัวประกอบเรียบร้อย เราก็จะมาดูค่าวิกฤตค่ะ ที่เราจะนำไปเขียนในกราฟนะคะ บนเส้นจำนวน ก็จะมีจากบวกสี่เนาะ ก็คือลบสี่ จากลบสามก็จะเป็นสามนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่มีตัวอะไรมาบวกลบเลย ก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าส่วนนะคะ อ่า ห้ามทึบใช่ไหมคะ แต่ว่าในข้อนี้ค่ะ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราก็เขียนลงไปปกตินะคะ เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ลบสี่ ศูนย์ สาม เครื่องหมายค่ะ ขวาสุดเป็นบวกเสมอนะคะ สลับกันไปทางซ้ายค่ะ ลบ บวก ลบค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็เป็นเปิดเลย เพราะว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่า ใช่ไหมคะ ธรรมดาไม่มีเท่ากับเนาะ อ่า แล้วมากกว่าค่ะ จะไปทางบวกนะคะ ก็คือสาม ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามเส้นจำนวน แล้วก็ลบสี่จนถึงศูนย์ค่ะ เราก็สามารถตอบได้เซตคำตอบของอสมการก็คือลบสี่ถึงศูนย์เปิดนะคะ ยูเนียนเปิดสามจนถึง infinity ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หกค่ะ อ่า ด้านขวานะคะ ก็จะไม่ใช่ศูนย์ เราต้องย้ายไปฝั่งซ้ายนะคะ ให้เป็นศูนย์เนาะ ย้ายไปลบนะคะ ในข้อนี้ค่ะ x ส่วนด้วย x บวกแปด ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ หาส่วนร่วมค่ะ เรื่องเศษส่วนพหุนามเนาะ ก็เป็น x บวกแปด กับ x ลบหนึ่ง หาคอรนอนะคะ น้อยกว่าหรือกับศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ฝั่งขวา ทีนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ มี x บวกแปดแล้ว ใช่ไหมคะ ขาด x ลบหนึ่ง ต้องนำ x ลบหนึ่งค่ะ ขึ้นไปคูณตัวเศษค่ะ จะได้เป็น x คูณกับ x ลบหนึ่งค่ะ ลบด้วย ตัวนี้ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ มี x ลบหนึ่งแล้ว แต่ในส่วนร่วมค่ะ ขาด x บวกแปดนะคะ ต้องนำ x บวกแปดค่ะ ขึ้นไปคูณกับหนึ่งค่ะ ก็เลยได้เป็นคูณกับหนึ่ง ได้เป็น x บวกแปดเหมือนเดิม แต่ยังใส่วงเล็บไว้อยู่นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีค่าเป็นลบเนาะ ถ้าไม่ใส่วงเล็บ เราเปิดวงเล็บแล้วตรงนี้ต้องกระจายเข้าด้วยนะคะ อ่ะ คูณเข้าค่ะ x คูณ x เป็น x กำลังสองนะคะ แล้วก็ x คูณลบหนึ่งได้ลบ x แล้วก็นำลบคูณกระจายเข้าไปค่ะ เป็นลบ x ลบแปด ส่วนด้วยเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องคูณอะไรนะคะ เพราะว่ามันแยกตัวประกอบอยู่แล้วนะคะ ไปดูข้างบนต่อค่ะ เราก็บวกลบเนาะ ได้เป็น x กำลังสองลบสอง x ลบแปด ส่วนด้วยข้างล่างเหมือนเดิม x บวกแปด ส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราทำการแยกตัวประกอบด้านบนค่ะ อะไรคูณกันได้ลบแปดบวกกันได้ลบสองนะคะ ก็ได้เป็น x บวกสองกับ x ลบสี่ใช่ไหมคะ คูณกันได้ลบแปดเนาะ บวกกันก็ได้ลบสองนะคะ ข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ อ่า ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ อย่าลืมนะคะ มีเท่ากับแสดงว่าเราต้องพิจารณาส่วนด้วยนะคะ ว่าส่วนห้ามทึบเนาะ ทีนี้เรามาเขียนวิกฤตค่ะ ค่าวิกฤตก็มีลบสอง มีสี่ มีลบแปด แล้วก็มีหนึ่งนะคะ คือการนำเอาแต่ละตัวนะคะ มากลับให้หมดเลยนะคะ แล้วเขียนบนเส้นจำนวนค่ะ เขียนตัวเลขเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ลบแปด ลบสอง หนึ่ง แล้วก็สี่นะคะ เครื่องหมายเหมือนเดิมค่ะ บวกขวาสุดค่ะ สลับกันไปทางซ้ายเป็นลบ บวก ลบ บวกจนสุดนะคะ ทีนี้เรามาใส่โปร่งกับทึบดีกว่านะคะ เท่ากับต้องทึบใช่ไหมคะ แต่ตัวที่ทึบไม่ได้คือตัวส่วนค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่วนห้ามทึบ ส่วนห้ามทึบ นะคะ ถ้านำมาเขียนบนเส้นจำนวน ก็มีลบแปดกับหนึ่งใช่ไหมคะ เนี่ย คือตัวส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะใส่ตรงนี้เป็นโปร่งไว้ก่อน นอกนั้นทึบหมดเลย นะคะ อ่า เพราะว่าทำไมถึงห้ามทึบเหมือนเดิมเนาะ ตามที่บอกไปก็คือว่าถ้าตรงนี้ทึบแสดงว่าเอาลบแปดด้วย ถ้าเอาลบแปด ลบแปดบวกแปดจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์นะคะ ส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ โอเคไหมคะ เขาก็เลยบอกว่าส่วนห้ามทึบนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ลากเลยค่ะ เส้นจำนวนน้อยกว่าค่ะ ต้องตอบอยู่ในช่วงลบ ซึ่งช่วงลบของเราก็จะเป็นขีดเข้าหากันเลย ลบแปดถึงลบสองนะคะ แล้วก็หนึ่งถึงสี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็เขียนได้เลยค่ะ เป็นเปิดนะคะ โปร่งคือเปิด ลบแปดจนถึงลบสอง ทึบคือปิดนะคะ ยูเนียนกับเปิดหนึ่งถึงสี่ปิดค่ะ นะคะ นี่ก็จบนะคะ เรื่องการแก้อสมการ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เป็นการแก้อสมการอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ยังจะมีอีกหลายๆรูปแบบเนาะ เราก็มาติดตามกันค่ะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
滴答无滴答小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝儿耍无赖，讨人嫌的小坏坏。